I like me better when I'm with you.
สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับทางเพจร้าน อ่า Engine Parts เรานะครับ อ่าแล้วก็ทาง Channel YouTube เฟืองท้ายเต็ดแล้วนะครับ คอนเทนต์งานวันนี้นะครับจะเป็น รถตู้ Commuter หลังคาสูงนะครับเป็นเขาเรียกว่าไอ้โมงยักษ์อะไรประมาณนี้ครับ ปัญหาของคันนี้ก็คือว่าเดิมทีเนี่ยเขาเป็นเครื่องเบนซิน สอง ที อาร์ มาใช่ไหมครับ แล้วทีเนี้ยคุณลูกค้าเขาก็ไปเปลี่ยนเครื่องเป็นเครื่อง เครื่องยนต์ดีเซล ทีเนี้ยซึ่งอัตราทด ดีเซลกับเบนซินเนี่ยอัตราทดมันจะคนละอย่างกัน ครับ แล้วปัญหาที่เจออีกอย่างหนึ่งที่แกะออกมาเนี่ยปัญหาที่เจอส่วนใหญ่ของรถตู้เลยเนี่ยคือเป็นปัญหาของอาการเสื้อดอกจอกหลวมกับ ลูกปืนหน้าเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหา เพราะว่าทางโรงงานเขาให้มาเนี่ยเขาจะเป็นลูกปืนที่เป็นรถในบ้านเราเนี่ย ลูกปืนเขาจะเป็นลูกปืนรุ่นหมอนสั้นครับซึ่งมันความแข็งแรงค่อนข้างที่จะน้อยและอายุการใช้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะสั้นครับ ก็เลย คุยกับพี่เจ้าของรถว่าเออเคสปัญหาที่แกะออกมาเนี่ยมันจะประมาณนี้อะไรครับ ซึ่งคุยกับพี่เจ้าของรถพี่ของรถเขาก็โอเคงั้นก็จัดการเปลี่ยนใหม่หมดเลย วิธีการแก้เสื้อดอกจอกหลวมเนี่ยผมก็จะตัดปัญหาโดยการ ใช้เป็น limited slip ไปเลยทีเดียว เพราะว่า limited slip ปุ๊บเนี่ย ช่วงฟรีของเฟืองดอกจอกเนี่ยคือจะแทบไม่มีเลย ไม่มีเลยดีกว่า เพราะว่ามันจะเป็นสปริงคอยค้ำยันอยู่ตลอดเวลาอาการที่จะมีคอนเล็กคอนน้อยเนี่ยคือจะไม่มีเลย มันจะแน่นอยู่ตลอดเวลาเลย แล้วว่า traction เวลาในการขับเนี่ยเวลาเข้าโค้งหรือ feeling ในการเปลี่ยนเลนแรงๆหรืออะไรพวกนี้ก็จะ ขับค่อนข้างที่จะดีขึ้น แล้วก็ตัดปัญหาเรื่องเสื้อดอกจอกเสียไปเลยอะไรประมาณนี้ครับ นี่ครับเวลาเราแกะลูกปืนออกมามันก็จะเป็นลูกปืนหมอนสั้น ซึ่งผมก็จะมีเบอร์ลูกปืนอีกเบอร์หนึ่งครับที่จะเป็น ลูกปืนหมอนยาว ซึ่งใส่ไปแล้วเนี่ย ความคงทนแข็งแรงเนี่ยดีกว่าเดิมแน่นอนครับเนี่ยครับอาการดอกจอก บางทีถามว่าดอกจอกมันหลวมเนี่ยถามว่ามันพังไหมมันมันก็ไม่ถึงขั้นพังจนขั้นขับไม่ได้นะครับเพียงแต่ว่าเวลาช่วงเราออกตัวเบาๆเนี่ยมันจะเกิดอาการกระชากแบบกึกกักกึกกักเนี่ยยิ่งเป็นรถที่เป็นเกียร์ออโต้เนี่ยจะมีผลเยอะมากเลยครับนี่ครับเฟืองท้ายลูกใหม่เราก็คือเราจะใช้ body เดิมครับแล้วก็จะเปลี่ยนเฉพาะ ชุดเฟืองไดหมูใบสีแล้วก็ตัว Limited Slip เข้าไป ตอนประกอบเราก็จะมีการเช็คลูกปืนว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ไหมซีลแล้วก็เบิกใหม่เปลี่ยนให้ แทบจะทุกคันอยู่แล้วครับผม เนี่ยครับสภาพเฟืองก็จะเป็นสภาพเฟืองเป็นเฟืองเชียงกงเก่าญี่ปุ่นครับเป็นของแท้เลยอัตราทดที่ใช้เป็นอัตราทด สี่จุดหนึ่ง ซึ่ง เป็นเบอร์ที่ว่าตรงสเปคสำหรับเครื่องดีเซลสำหรับ common rail โดยเฉพาะที่เป็นออกป้ายแดงโรงงานรุ่นนี้จะเป็น สี่จุดหนึ่ง นะครับถามว่า ทำไมถึงไม่ไปเป็น สามจุดเก้า เลยซึ่งส่วนใหญ่ถ้าเป็นรถที่เขาจะสายซิ่งหน่อยเขาก็จะไป สามจุดเก้า เลยคือโจทย์ของคันนี้คือเขาเป็นรถครอบครัวครับไม่ได้ว่า ขับเร็วเอาเป็นเอาตายแล้วก็ เฟอร์นิเจอร์รถในเขาในรถเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะตกแต่งมา พอสมควรเบาะเอยชุดเครื่องเสียงเอยชุดฝ้าเพดานชุดอะไรเนี่ยซึ่ง โดยรวมๆเนี่ยน้ำหนักรถเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะครับผมก็เลย ลองปรึกษากับพี่เจ้าของรถดูว่าโอเคโจทย์รถเราเนี่ยมันประมาณเนี้ยถ้าเกิดเราจะไป สามจุดเก้า เลยเนี่ย บวกกับเครื่องเขาที่เป็นเครื่อง standard ไม่ได้มีการ modify อะไรมาเลยเนี่ยผมเกรงว่าจะกลายเป็น เป็นวิ่งไม่วิ่งไม่ออกแล้วอีกอย่างหนึ่งรถคันนี้เขาเป็นรถใช้สำหรับในครอบครัวไม่ได้ไปซิ่งอะไรมากมายซึ่ง อลอง ถามพี่เจ้าของรถปุ๊บเนี่ยว่าความเร็วในการใช้เดินทางเนี่ยเขาก็ไม่ได้ใช้สูงมากขับอยู่ประมาณ ร้อย ร้อยสิบเนี่ย ก็คือใช้สเปคโรงงานมาเนี่ยถือว่าพอเหลือเฟือครับถ้าเทียบกับ สี่จุดสาม เดิมที่มากับเครื่องเบนซินเนี่ย ยังไงก็ถือว่าดีกว่าเยอะคนละเรื่องอยู่แล้วครับเพราะว่ามันเหมือนได้เกียร์ไม่เกียร์เนี่ยครับ อัตราทดผิดกันจุดสองนี่ก็ฟังดูเหมือนไม่เยอะนะครับแต่ว่าถ้าขับจริงๆนี่คนละเรื่องครับ ก็เหมือนเดิมครับเวลาประกอบก่อนที่จะเอาเฟืองท้ายขึ้นก็จะมีการเคลียร์พื้นให้สะอาดแล้วก็ขูดประเก็นออกให้หมดแล้วก็จะเราก็จะไม่ใช้ประเก็นแล้วครับเราก็จะใช้เป็นกาวเพียวๆแล้วเพียงแต่ว่าต้องเคลียร์พื้นให้สะอาดจริงๆครับ ก็ไม่มีอะไรครับขั้นตอนก็เหมือนเหมือนเดิมที่เราเคย ประกอบกันอยู่ประจำ จากที่ไปลองขับมา หลังจากที่ทำเสร็จแล้วใช่ไหมครับก็ โดยรวมๆก็โอเคครับอาการที่ว่าออกตัวเบาๆดังกึกกักกึกกักอะไรพวกนี้ก็ก็หายไปครับเนื่องด้วยว่าเราใช้เป็น ลิมิเต็ด slip เข้าไปแล้วแล้วเสื้อดอกจอกมันก็จะไม่มีอาการหลวม อีกต่อไป การวิ่งก็ถือว่าโอเคสมเหตุสมผลครับรอบก็ไม่ได้สูงมากออกตัวก็ไม่ได้หนักอะไร จนเกินเหตุยังไงก็เดี๋ยวเรา เอ่อลองไปติดตามคลิปที่ เราออกไปทดลองขับดูนะครับว่าผลจะเป็นยังไงอะไร แบบไหนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องเพจร้านกันด้วยนะครับ ท่านใดมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถโทรติดต่อได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ
ยาวคนละเรื่องเลยไหมครับ
จี พี เอส เท่าไหร่เลย
หกสิบ หกสิบห้า
ครับถึงเกียร์ห้ายังไม่ต้องลงนะครับ ไม่งั้นป่านนี้เราต้องรีบลงเกียร์ห้าแล้วใช่ไหมครับผมนะ เกียร์ห้าเมื่อกี้มันจะเท่ากับการเป็นเกียร์สี่ตอนนี้
แวะกดตังค์ก่อนนะ
ได้ครับ เนี่ย พอโยนห้าก็ไหลยาวๆเลยครับ
หลับแน่รอบเนี้ย
แล้วเวลาเชนรอบมันก็จะไม่ค่อยกระชากเป็นวงนิ่มๆเลย
หน่อยเดียว
เนี่ยดีขึ้นเยอะเลยครับ เพี้ยนอยู่แค่ประมาณเพี้ยนอยู่ห้าเองของเก่ามันเพี้ยนสิบกว่า อันนี้แปดสิบอันนั้นอันนี้ขึ้นแปดสิบห้า ได้ความเร็วมาอีกห้า ในรอบเท่าเดิมนะ อันนี้เพิ่งเกียร์สี่เองนะลงเกียร์ห้า
โอ้ลมหายไปเยอะเลยนะรอบ
ใช่ครับเนี่ย เสียงเบาขึ้นเยอะเลย แต่ จี พี เอส มันต้องรอรอไอ้นี่กับแป๊บนึงมันต้องขับความเร็วนิ่งๆสักพักเพราะ จี พี เอส มันจะเดินช้ากว่า มันเหมือนมัน calibrate ไม่ทัน มันต้องความเร็วแช่ร้อยแป๊บนึง ได้หนึ่งห้าพี่ รอบต่ำอีก เสียงเบาขึ้นเยอะครับนะ เนี่ยเรายกรถมันก็ไม่ค่อยเบรกเหมือนของเดิมแล้วอันนี้ยกแล้วมันไหลแล้วอะ
อ๋อเวลาเรายกปุ๊บมันทื่อลงไป
ใช่อันนี้อันนี้เนี่ยเนี่ยยกแล้วรถไหลเลยเนี่ย เห็นไหมเสียงเบาเลย กำลังดีแหละครับแล้วก็อันนี้เราวิ่งรถเปล่ากันบรรทุกไม่เยอะครับถ้าเกิดมีผู้โดยสารเต็มลำอีกมันก็จะพอดีมัน เพราะถ้าจะต่ำกว่านี้เลย ผมกลัวมันจะวิ่งไม่ออกอันนี้คือ standard ของโตโยต้าเขาเลย คือถ้าเป็นเครื่องตัวนี้รถ body นี้ยางสเปคนี้ก็ต้องเฟืองท้ายเบอร์นี้เลยอันนี้คือคือคุยอิงหลักโรงงานเลยนะ แต่ปกติชีวิตจริงเราก็จะใช้อยู่ประมาณนี้แหละแต่ว่าอาศัยว่ารอบแม่มันสูง หรือจังหวะเราจะฉุกเฉินจะใช้เราก็ดึงขึ้นมาเงี้ยครับเนี่ย
อ๋อนี่มันไม่กระชาก
ไม่กระชากนะครับเนี่ยเราก็แช่ได้เลยเนี่ย เกียร์สี่ดึงยาวๆอะไรเงี้ย โยนห้าก็นุ่มเลย เรารู้สึกเหมือนตูดรถมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยเหวี่ยงเหมือนเดิมไหมครับ มันเหมือนมันแน่นขึ้นอ่ะ ปกติเราเหวี่ยงเบาๆเงี้ยรถมันจะโยนตัว แต่ตัวนี้มันจะไม่ค่อยโยนละนะครับ
ต้องไปเปลี่ยนโช้คใหม่อีกรอบเลย
ครับลองโยนโค้งนี้เบาๆให้ดูนะครับว่ามันต่างเดิมเยอะไหม เนี่ยเวลาเชนสองมันจะไม่กระชากมาก ของเก่าเชนนี้จะอู้นะครับยิ่งเหวี่ยงเนี่ยมันจะไม่ค่อยโยนนะครับนั่นมันดูดมันดูดโค้งมาเลยครับ นะครับ นะดูดกว่า
ดู
ดูดของเก่ามันจะไปแบบโยนโยนเหมือนเหวี่ยงเหวี่ยงอะใช่ไหมครับ ผมว่ากำลังสวยแหละ โยนห้าเนี่ยขับคันเร่งเบาๆอะไรเงี้ย
คันเร่งมันเบาเนี่ย
เบาเนี่ยเนี่ยเนี่ยคันเร่งผมไม่ถ้าไม่ได้แตะเลยนะเนี่ยขับร้อยร้อยสิบเนี่ย ความเร็วเดินทางประมาณสักร้อยสิบอย่างเงี้ยอ่ะ
รอบเท่าไหร่รอบ
ร้อยสิบรอบอยู่สองพันกว่า แต่ถ้าเราวิ่งร้อยสิบรถคนอื่นต้องวิ่งอยู่ประมาณร้อยยี่ คือสเปคมาตรฐานมาเลย ปกติเราก็จะขับประมาณนี้ ของเก่ายกปุ๊บจะเบรก อย่างเงี้ยอันนี้กดมันก็เติมมาเนี่ยเติมก็มาเติมก็มาเงี้ย
มันเหมือนไปตามตีนเราเลย
ใช่ ก็คือค่อยๆไหล เพราะตรงๆรถตู้คันใหญ่ขนาดนี้เราก็คงไม่ได้ไปขับแบบชอดเฉวียนอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วนะ อาศัยว่าไปนุ่มๆความเร็วเดินทางครอบครัวอะไรเงี้ย
ไปเรื่อยๆไง
ใช่ครับแต่ถามว่าอืด
เอายัด
แต่เนี่ยอย่างสมมติสมมติสมมติฉุกเฉินใช่ไหมครับของเก่าเวลาเชนสี่มันจะกระชากอ่ะเนี่ยสมมติเรา
ชื่ออะ
เนี่ยสมมติเนี่ยอันเนี้ยเราต้องการความเร็วเราดึงสี่แล้วก็จุ่มเนี่ยมันก็มาเลยเงี้ย เนี่ยมันก็จะไหล อย่างเงี้ยยาวอะไรเงี้ย เนี่ยครับ เนี่ยดึงสี่ยาวๆเนี่ย ความรู้สึกเหมือนเกียร์สี่เก่าเนี่ยกลายเหมือนเกียร์ห้าของเดิมเลยไหม อ่าเนี่ยแล้วเราก็โยนห้าเตี้ยงเนี่ยก็มาได้เลย เนี่ยครับ แล้วก็ฟึบ เนี่ยร้อยยี่แล้วเนี่ย ร้อยยี่ยกยังไม่เบรกเลยขนาดร้อยยี่ นะครับ ร้อยยี่ คือร้อยยี่เหมือนกันมีความรู้สึกว่าเหมือนรถมันเร็วกว่าเดิมไหมครับ
ใช่
ใช่ไหมครับในความเร็วร้อยยี่เท่ากันเนี่ย
เอาอีอันเก่ามัน มีแต่เสียงเครื่อง
ใช่อันนี้ฟังเสียงเครื่องมันเบาไปเยอะเลยอ่ะเนี่ย ปกติเราก็จะใช้อยู่เนี่ยความเร็วสักเนี่ยขับสักร้อยสิบเนี่ยกำลังดี ไม่ต้องโดนกงโดนกล้องไม่ต้องอะไรด้วย รถก็ไม่ได้อันตรายอะไรจนเกินเหตุด้วย
ส่วนมากถ้าไปกับคนแก่นะ
ครับ
แปดสิบเก้าสิบ
อ่า
แล้วทำให้คนขับจะง่วงเลยที
แล้ว
ครับ
เนี้ย
อ๋อ
อ่าเนี่ยสมมติถ้าเกิดเราขับเก้าสิบก็จะอยู่ประมาณนี้อ่าเนี่ยจำลองสถานการณ์นะ
เออ
สมมติอย่างเงี้ยก็จะประมาณเนี้ยยิ่งอันนี้คันเร่งถ้ายิ่งไม่ต้องเค้นอะไรเงี้ย เสียงเครื่องถ้าไม่ได้ยินเลยถ้าอย่างเงี้ย โอเคไหมพี่นั่งข้างหลังเงียบไหม
เงียบอยู่ครับ
เฟืองท้ายไม่มีหอนนะ ของเก่ายังมีแว่วหน่อยๆ อันนี้เงียบกริบเลย
อันนี้อันนี้ตัดตัดปัญหาเรื่องไงกระแทกตึกตักตึกตักไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ๋อมันจะดังเวลาตอนออกตัวจะดังตึ๊กตึ๊กตึ๊กกักนั่นเหรอ
ใช่ และระยะนี่คือถ้าชิดกว่านี้ก็เบรกแล้วอะ คือถ้าสไตล์ผมตั้งผมพยายามจะเอาชิดที่สุดเท่าที่ชิดได้อย่างที่ผมหมุนลองไงนะครับ แต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นชิดแต่ต้องไม่เบรกนะ ถ้าเบรกแล้วเฟืองมันไหม้มันจะเสีย
อันนี้ก็ตั้งพอดีไว้
พอดีนะครับ จะชิดกว่าสเปคโรงงานด้วยซ้ำไหมครับ เผื่อเผื่อมันสึก เหวี่ยงเหวี่ยงโค้งเงี้ยไม่ต้องกลัวมันโยนอะไรเงี้ยอ่ะเพราะเราเหวี่ยงยาวๆอย่างเงี้ยนะ มันก็จะแน่นเลย มันมันนั่งมันนั่งแล้วเหมือนมันไม่ค่อยเวียนหัว เออเอางี้ ผมรับประกันให้สิบห้าวันแล้วกันครับภายในสิบห้าวันเนี่ยถ้ามันเห่ามันหอนมันดังมันอะไรเนี่ยเข้ามาแล้วกันครับเดี๋ยวผมดูแลให้แล้วก็รถเราไม่ได้ลองวิ่งไกลเดี๋ยววันแรกๆอ่ะนะก้มดูใต้ท้องหน่อยอะไรครับว่ามันมีอะไรหยดซึม อะไรตรงไหนหรือเปล่าถ้ามันมีอะไรก็เข้ามาให้ดูแล้วกันครับครับ